อย่าพูดมากปากกล้าเวลาโกรธเสียประโยชน์โทษหนักเสียศักดิ์ศรี ต้องสะกดอดกั้นมีขันติพูดให้ดีมีประโยชน์ไม่โกรธกัน สนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งที่ห้าร้อยห้าประจำวันจันทร์ที่หกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้กระผมนายอาทิตย์รักษากรรมการนายทะเบียนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขอเสนอ วจีกรรมนะครับตั้งหัวข้อเรื่องว่าระวังคำพูด ในการใช้คำพูดนั้นมีความสำคัญมีภาษิตที่จำมาอย่างหนึ่งว่า ถูกกล่าวหาเพราะมุสานาอนาถถูกแยกขาดจากมิตรสนิทสนมเพราะส่อเสียดยุกันปั่นคารมดูก็สมกับกรรมที่ทำมา และได้ยินสำเนียงเสียงบาดหูเพราะเชิดชูคำหยาบกำราบยา ได้ยินคำคนชั่วตัวมารยาเพราะเหตุว่าพูดเลวไหลในปังบัน กรรมจากคำพูดที่เรียกว่าวจีกรรมนั้นมีผลแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบัน มีการวิพากษ์วิจารณ์กระผมจะพูดเฉพาะในที่นี้นะครับ การวิพากษ์วิจารณ์ อะไรที่สุ่มเสี่ยงมินมีต้องระวังวาจายะสังวโรสาธุการสำรวมวาจานำประโยชน์มาให้แต่ถ้าไม่สำรวมฮะเราจะเห็นในปัจจุบันนี้จะมีนักวิชาการนักวิชาเกินกันมากมาย วิชาการก็ดีนะฮะแต่ถ้าวิชาเกินอีกบางทีเลยเถิด นะครับ เรื่องการขณะวิจารณ์นี่นะฮะถ้ามี อารมณ์โทสะ ความโกรธพวยพุ่งขึ้นมานี่ วิจารณ์คลาดเคลื่อนแน่นอนครับเพราะมีพระบาลีรับรองว่ากุโทอัตถังนะชานาติคนโกรธย่อมไม่รู้อัตเวลาโกรธมีโทสะนี่นะฮะพล่นพระรุสวาทออกมา ไม่รู้ละฮะ เหมือนระเบิดอยู่ในใจแล้วก็ออกมาทางวาจาอีก ก็ร้อนทั้งตัวคนพูดไปกระทบคนฟัง แล้วมันก็เสี่ยงในยุคปัจจุบันนี้มันมีอะไรมากมายเกี่ยวกับข้อกฎหมาย การ เอาว่า อะไรดูถูกเหยียดหยามกันมันก็สามารถที่จะ เป็นอันตรายก่อกันได้เพราะฉะนั้นต้องระวังครับ โดยเฉพาะที่ผมเห็นข่าวปัจจุบันฮะ พระสงฆ์ถือว่าเป็น พระสังฆรัตนะแก้วคือพระสงฆ์ เป็นแก้วที่ประเสริฐครับ โบราณก็บอกเลยว่าเกิดมาว่าจะมาหาแก้วคิดแล้วไม่กรรมจะเกิดมาทำอะไรสิ่งที่อยากมันก็หลอกสิ่งที่หยอกมันก็หลอกมันก็ลวง ทำไม เป็นห่วงเป็นใยเลิกอยากลาหยอกรีบออกจากกามเดินตามขันสามเลยไปเสร็จกิจสิบหกไม่ตกกันดารเรียกว่าพระนิพพานก็ได้เกิดมาว่าจะมาหาแก้วนี่พบแล้วแก้วสามดวง รัตนะโดยเฉพาะสังฆรัตนะเอาแก้วทั้งสามดวงเลยนะฮะ ในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ความรู้บนฐานเทคโนโลยี แน่นอนครับสื่อ ความรู้บนฐานเทคโนโลยีทุกคนมีเทคโนโลยีแต่ว่าความรู้ที่ออกมานั่นเป็นความรู้จริงไหม คลาดเคลื่อนไหม อัปโลก ยก เมคอัพเราจะจะแปลภาษาชาวบ้านว่ายกเมฆขึ้นมาไหมฮะ เพราะฉะนั้น คำพูดระวัง เมื่อไม่นานมานี่นะฮะมีนักวิชาเกินคนหนึ่ง ระงับอารมณ์ไม่อยู่เลยไงพูดไปถึงพระ ไปเรียกคำหยาบพุทธวาทเลยนะฮะดูฮะ จริงๆอยู่ฮะมีเหตุมีผลน่ะดีได้แน่นอนแต่ต้องระวังอย่าไปใส่คำหยาบก็โทษโดยพูด เรียกว่าสังฆคารวตามีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ ถึงจะมีเหตุผลดีก็ต้องพูดด้วย นำมาซึ่งความสามัคคี แน่นอนครับเมื่อพ้นพระสวาทออกไปเนี่ยมีผลแน่นอน คนที่ฟังเขาไม่ชอบขึ้นมาเนี่ยฮะ ก็เป็นเหตุแห่ง เขาต้องท้วงติงอ่ะไหนว่าเป็นนักวิชาเกินวิชาการอะไรเนี่ยฮะ ทำไมถึงพูด เหมือนคนไม่มีความรู้ ถึงมาบอกอะฮะ เวลาโกรธขึ้นมาเป็นด็อกเตอร์หรือป สี่ ควาก็คือคือกันฮะ เพราะพูดคลาดเคลื่อนครับ มันก็เลยเป็นเหตุแห่งความแตกแยกและก็ ต้อง เจรจาต้องคุยกันในภายหลังเพราะฉะนั้นเรื่องคำพูดการระวังคำพูดนี่สำคัญนะฮะวันนี้ก็ผมก็ต้องพูดเรื่องวาจายะสังวโรการระวังคำพูดระวังวาจา ก็ ถ้าพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากจะเป็นสี นะฮะ โบราณก็บอกว่าอะไรครับ อ่า เรียกว่า วาจาเนี่ย มันเป็นทรัพย์ได้และก็วาจาทำให้เสื่อมทรัพย์ได้ นะ แล้วก็ว่า อ่าทรัพย์ เกิดที่วาจาเพราะว่าพูดดีนำสิริมงคลมาให้สิริมงคลมาให้ สวัสดีครับ